โดยมีการพิพากษาจำคุกอดีตสสพรรคภูมิใจไทย 3 คน คนละ 9 เดือน
ศาลฎีกาสั่งจำคุกอดีต 3 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภูมิใจไทย 9 เดือน ไม่รอลงอาญาสั่งพ้นตำแหน่งตัดสิทธิการเมือง ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่คำพิพากษาฉบับเต็มของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุด เป็นโจทก์ฟ้อง 3 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยได้แก่ นายฉลองเทิดวีรพงศ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พัทลุงเขต 2 พรรคภูมิใจไทย นายภูมิสิทธิ์คงมีอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พัทลุงเขต 1 พรรคภูมิใจไทย และนางนาที รักกิจประการอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย เป็นจำเลย ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต กรณีเสียบบัตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนกันในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยจำเลยทั้ง 3 คนถูกกล่าวว่ายินยอมให้บุคคลอื่นเสียบบัตรแสดงตนแทนในการลงมติเรียงตามรายมาตรา ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 เมื่อวันที่ 10-11 มกราคม 2563 เป็นเหตุให้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2563 วาระที่ 2-3 ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต มีโทษตามกฎหมาย คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมาตรา 172 ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไต่สวนพยานหลักฐานแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องพิพากษาจำคุก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ภูมิใจไทย 3 รายจำคุกคนละ 1 ปี แต่ไต่สวนแล้วมีเหตุให้บรรเทาโทษจึงลดโทษ 1 ใน 4 คงจำคุกคนละ 9 เดือน โดยไม่รอลงอาญาและสั่งให้จำเลยพ้นจากตำแหน่งทางการเมือง พร้อมตัดสิทธิลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต ต่อมาจำเลยทั้ง 3 ยื่นหลักทรัพย์ พร้อมคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ระหว่างชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยชั่วคราวตีราคาประกันคนละ1 ล้านบาท
ฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดฟังคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนายฉลองเทิดวีรพงศ์อดีตสสพัทลุงเขต 2 พรรคภูมิใจไทย และนายภูมิสิทธิ์คงมีอดีตสสพัทลุงเขต 1 พรรคภูมิใจไทย และนางนาทีรัชกิจประการ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย กรณีถูกกล่าวหาว่าเสียบบัตรแทนกันในการลงมติเรียงตามรายมาตราในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 เมื่อวันที่ 10 ถึง 11 มกราคม 2563 และเป็นเหตุให้ร่างพรบงบประมาณปี 2563 วาระที่ 1 และ 3 ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่สสเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตซึ่งก็มีโทษตามกฎหมายคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมาตรา 172 ครับ โดยหลังศาลไต่สวนพยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องครับ จึงพิพากษาจำคุกสสภูมิใจไทย 3 คนคนละ 1 ปี แต่ไต่สวนแล้วมีเหตุให้บรรเทาโทษ จึงลดโทษ 1 ใน 4 นะครับ คงเหลือโทษจำคุกคนละ 9 เดือนโดยไม่รอลงอาญา และสั่งให้จำเลยพ้นจากตำแหน่งทางการเมืองพร้อมตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต ต่อมาจำเลยทั้ง 3 คนครับได้ยื่นหลักทรัพย์พร้อมคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ศาลพิจารณาแล้วก็อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว โดยตีราคาประกันคนละ 1 ล้านบาทครับ
สนับสนุนโดย บริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง และเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้ง แข็งแรงทนทาน ใช้ได้นานคุ้มค่า ราคาไม่แพง